คลาภลอยโชคลาภลอยของ
ขอเสียง
ขอเสียงสวรรค์เนี่ยปู
ดังๆนะปูสวรรค์นะปู
เตรียมฟังเตรียมฟัง
รอฟังนะคะ รอฟังเสียงแม่ตะโกนอีกทีนึง
มาแล้ว
ซิดไม่มีมือ
มาแล้วมาแล้ว เออมาแล้วมาแล้วโชคโชคโชค
แอดมินมาหน่อยค่ะทางแอดมินหน่อยค่ะแม่
เอาของหลังแล้ว
ได้ครับ
จ้า
ครับ
เอาไปเป็น
ครับ
ฟังค่ะเนาะ
เป็นให้เป็น
โชคลาภลอยของโอ้ยังไม่บอก ยังไม่บอก ได้ไหมเด็ก
หันมาพี่เนี่ยปู
ฟังเสียงสวรรค์เด้อ
เข้าเมยก่อน
มาทางนี้เนี่ยหัน
ลาบไล่ของกูงวดนี้
เอาเข่งเข่งเด้อ
เอาให้มันเป็นให้มีเทียนสา เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
พิมพ์ด้วยนะครับเจ็ดสองหกนะครับยังเหลือเลขสอง
เจ็ดสองหกเด้อนะคะท่านผู้ชมสามตัว
ได้หูคือหูแวมาอยู่แถวนี้
อยากฟังซ้ำอยากฟังซ้ำ
อยากฟังซ้ำครับปู
สองตัวของพวกกันหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดสองตัวล่างนะคะ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดนะคะสองตัวนะคะสามตัวสองเจ็ดสองหกนะคะ
เวียนเอาอยู่ในหันนั่นละ
พอโตเข่งเข่งเนี่ยปู
จะมาขอเก่งขอทางละกูเลย
ขอเสียงสวรรค์สามตัวอีกนะปู
มูตูพากันปรึกษาหาเรื่องกันแล้วละ
ครับ
ตาจานตาเซ่ยายมี งวดสีมา ก็ได้ปังปังคือเก่า
สาธุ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 ค่ะ
บางทีก็มึงไปดัดแปลงใหม่แล้วมึงยังออกมาเอง
แม่ร่างปูอุดมนะคะก็มาแล้วนะคะ ไปยกออกนะนั่นนั่นน่ะ ไปยกออก ถอยถอย
ดูมือเด้อดูมือเด้อค่ะ ดูมือปู่อุดมเนาะค่ะเนาะ โทรศัพท์ก็เริ่มจะบ่ไหวแล้วค่ะโทรศัพท์ฮ้อนแล้วค่ะ เมื่อกี้เอ็มตังช่วยทำบุญ ตังช่วยทำบุญเท่าไหร่ เลขทูบน้องแต้วสามห้าศูนย์สามห้าศูนย์ใช่ไหม เลขทูบสามห้าศูนย์เด้อค่ะ เลขทูบน้องแต้ว
โยนสองเจ็ด ข้างหน้า
สองเจ็ด
ขอเบอร์น้องแต้วหน่อยครับ เบอร์โทรของพี่แต้วนะครับผมก็คือ ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม จดจดแคปไปเลยนะครับผมรีบจดรีบแคปไปเลย
ชี้ไปไหนนะ
ชี้มา
ชี้ใส่ตัวไหนนะ
ชี้มา
มันมีหนึ่งหกกับห้าศูนย์
แปดเก้าแปดสาม
เนาะ
นี่เดี๋ยวจะมีข้างหน้านะครับ
สี่มาที่หนึ่งหกนะครับท่านผู้ชม สี่มามองหนีนะครับสี่มา
แม่ร่างนะคะ ก็ชี้มาตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
ชี้มาไหนชี้มาไหน ชี้ห้าศูนย์หก
มันมีหนึ่งหกกับห้าศูนย์น่ะ
ค่ะชี้มาฝั่งนี้นะคะปูดมชี้มาฝั่งนี้
ชี้มาตรงนี้นะคะ
หนึ่งหกกับห้าศูนย์นะคะ
หนึ่งหกห้าศูนย์นะคะ แม่ร่างปู่อุดมนะคะรำแล้วก็ชี้มาตรงนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตรงหลักกิโลนะคะ ก็มีหนึ่งหกกับห้าศูนย์นะคะ
หนึ่งหกกับห้าศูนย์นะคะหนึ่งหกกับห้าศูนย์ ปูดมชี้มาตรงนี้เมื่อกี้เด้อ ค่ะชี้มาหนึ่ง
หกกับห้าศูนย์
ดูมือนะครับดูมือเนาะ
หลังจากที่ชี้มาที่หลักกิโลนะคะ ทีนี้ให้ท่านผู้ชมนะคะดู มือนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ สังเกตดูที่มือเด้อนะคะ ท่านผู้ชมคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เป็นหกนะครับหนึ่งหกเด้อท่านผู้ชม หนึ่งหกนะครับหนึ่งหกเด้อหนึ่งหกนะครับนี่ หนึ่งหกนะครับหนึ่งหกเด้อ หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสองนะครับหนึ่งหกสองเด้อนะครับท่านผู้ชมซอยพิมพ์เนี่ยนะครับหนึ่งหกสอง หนึ่งนะครับหนึ่งเด้อ อันนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับถ้าปู่อุดมทำแบบนี้เป็นเลขหนึ่งเด้ออันนี้เป็นเลขหกนะครับเลขหกเนาะ หนึ่งหกนะครับหนึ่งหก หนึ่งหกแล้วนะครับหนึ่งหกแล้วเนาะหนึ่งหกสองนะครับ หนึ่งหกสองนะครับเอาซอยใส่กับพิมพ์ในเด้อพี่น้องนะครับ หนึ่งนะครับหนึ่งหกสองนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ต้องรอแม่สรุปแล้วก็เขียนให้อีกทีหนึ่งเด้อนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
เบิ่งเอาเด้อค่ะเบิ่งมือปูดม
เจ็ดหกสองนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นเลขอะไรเดี๋ยวเราสรุป
เดี๋ยวรอฟังเสียงนะคะ แม่จะตะโกนบอกอีกทีหนึ่งนะคะ แม่ร่างหลวงปู่อุดมนะคะ ก็จะตะโกนบอกอีกทีหนึ่งนะคะ เหมือนงวด
สอง สอง
เจ็ดสองหก เจ็ดสองหกนะคะ แม่ตะโกนบอกแล้วนะคะว่าเจ็ดสองหกนะคะ